สวัสดีค่ะ พี่เชคพี่เชค วันนี้พวกเราจะมารีวิวห้องน้ำสุขาดี มีความสุขของโรงเรียนสมาคมเลขานุการสตรี 3 ไปกันเลย
โอ้ยแก้มหยุดแป๊บนึงเราปวดท้อง ห้องน้ำแบบนี้ใครมันจะเข้าเนี่ย
ฉันก็ไม่เข้าด้วย นี่พวกเธอไปเข้าห้องน้ำของฉันไหมอยู่ตรงโน้นไง ไปสิ
โล่งจังเลยเนาะสบายมากเลย
นี่ไงห้องน้ำตรงตามมาตรฐานสุขาดีมีสุข
ห้องน้ำนี้ใช้สะดวกมากๆเลย
และสะอาดด้วย โรงเรียนสมาคมเลขานุการสตรี 3 ผ่านมาตรฐานสุขาดีมีความสุข จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล ประจำปีงบประมาณ 2567
และได้รับรองส้วมสะอาดได้มาตรฐานจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข
โดยการบริหารจัดการผ่าน 5 สอดังนี้
พี่เช็คพี่เช็คสอที่ 1สอสะอาด โรงเรียนของเรามีเจ้าหน้าที่ดูแลความสะอาดให้ปราศจากสิ่งสกปรกและกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์
พี่เช็คพี่เช็คสอที่ 2สอสะดวก ซ่อมแซมและจัดวางสิ่งของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อความปลอดภัย
Nice.
พี่เช็คพี่เช็คสอที่ 3สอสบาย โรงเรียนของเรามีระบบน้ำระบบไฟฟ้า มีแสงสว่างเพียงพอและมีความปลอดภัย
แช่
พี่เช็คพี่เช็คสอที่ 4 สุขลักษณะโรงเรียนของเรามีการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศที่น่าใช้ รักษามาตรฐานเพื่อสุขภาพและอนามัยที่ดีของนักเรียน พี่เช็คพี่เช็คสอที่ 5 สอสวยงาม จัดสภาพแวดล้อมให้เรียบร้อย และมีความสวยงาม เพื่อสร้างความประทับใจแก่ผู้ใช้บริการห้องน้ำ
They don't love you like I love you. Wait, they don't love you like I love you.
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย